จนป่านนี้รัฐบาลยังไร้ขุนคลังหลังจากปรีดีลาออกไปเกือบเดือน เก้าอี้ตัวนี้ถือเป็นโควต้าของลุงตู่ของข้าใครอย่าแตะเลยต้องทาบทามหาคนนอกไม่ใช่หาไม่ได้ แต่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นประสงค์พูนธเนศปลัดคลังที่จะเกษียณสิ้นกันยายนนี้นายอาคมเต็มพิทยาไพศิษฐ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัยประธานกรรมการบริษัทปตท.ต่างหลบฉากกันหมดทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างถ้าเข้ามาแบบไม่มีฐานการเมืองไม่มีอำนาจแท้จริงนั่งเป็นไม้ประดับแล้วยังต้องเสี่ยงไปอนุมัติโครงการขนาดใหญ่ที่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเข้ากับสำนวนที่ว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองกระดูกแขวนคออีกทั้งรัฐมนตรีคลังตัวนี้คนมานั่งจะเป็นเพียงแค่ตัวกันชนให้ลุงตู่คอยหลบฝ่ายค้านเท่านั้นเวลาโดนโจมตีกลางสภาและยิ่งสถานการณ์การเมืองที่ไม่แน่นอนเศรษฐกิจที่จมหัวดิ่งเก้าอี้คลังแม้จะขึ้นแท่นเป็นถึงเสนาบดีแต่เจอโจทย์หินต่างขอถอยอยู่นิ่งๆเป็นผู้ชมสบายกว่าเยอะยิ่งไปกว่านั้นยุคลุงตู่ใช้การรวบอำนาจเบ็ดเสร็จนั่งเป็นประธานสบส.ศูนย์บริหารเศรษฐกิจภายใต้สถานการณ์โควิดโมเดลเดียวกับสบคศูนย์บริหารการจัดการโควิด -19 ที่ตัวเองนั่งหัวโต๊ะทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีคลังนั่งเป็นกรรมการงานกระทรวงจึงเป็นงานบริหารไปตามหน้าที่ประจำมาบริหารบุคคลเท่านั้นสิงห์เชิงดอยว่างานนี้ไหนๆก็ไหนๆลุงตู่ไม่ต้องเสียเวลาไปหาคนนอกเอาคนในการเมืองหรือตัวลุงตู่มานั่งซะเองจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถึงยังไงลุงตู่ก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานบริหารทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่แล้วชัดเลยสิงห์เชิงดอย